แต่ว่าจะเป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่มานั่งเศร้าสร้อยอยู่ข้างๆกับรถเข็นนี้นั่นเองนะสำหรับรถเข็นนี้ครับก็จะเป็นรถเข็นที่อยู่ตรงนี้มานานแล้วเราสังเกตได้เลยนะว่ามีสนิมเขรอะเลยทีเดียวเชียวนะฮะตำนานนะเล่ากันว่ารถเข็นนี้เคยเป็นของชายแก่คนหนึ่งนั่นเองนะฮะแล้วก็ชายแก่คนนั้นแกชอบมานั่งยังสถานที่นี้นะฮะก็คือแกมานั่งตกปลาแล้วก็ดูวิวต่างๆนั่นเองนะและคนที่พามานะก็คือลูกสาวของแกนี่แหละนะฮะก็คือเข็นชายแก่คนนั้นมานั่งอยู่นี่แหละทั้งวันเลยนะและลูกสาวก็ออกไปทำงานนะแล้วก็ปล่อยชายแก่คนนั้นไว้อยู่ยังสถานที่นี้คนเดียวนั่นเองนะฮะแล้วก็ทำแบบนั้นแหละทุกวันไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆนะฮะแต่อยู่มาวันหนึ่งฮะลูกสาวกลับมากลับไม่พบชายแก่คนนั้นนะพบเพียงเฉพาะรถเข็นที่จอดนิ่งอยู่สนิทนั่นเองนะฮะและลูกสาวก็ออกตามหาพร้อมกับตำรวจแล้วก็ชาวบ้านมากมายนะแต่ทว่าไม่สามารถที่จะพบศพของชายแก่นั้นได้เลยนะฮะเขาเล่ากันว่าชายแก่คนนั้นอาจจะเสียชีวิตหรือว่าอาจจะโดนลักพาตัวไปที่ไหนก็ได้นะฮะแล้วก็ชาวบ้านแถวนี้ก็เคยเล่ากันว่าในตอนกลางคืนนะเคยพบวิญญาณประหลาดนะฮะหรือว่าอาจจะเป็นวิญญาณของชายแก่คนนั้นแหละมานั่งอยู่บนรถเข็นนี้นั่นเองนะฮะและต่อมานะ ลูกสาวของแกนะก็เลยเศร้าสร้อยแล้วก็จิตตกเป็นอย่างมากนะก็เลยตัดสินใจที่จะนำรถเข็นตัวนี้นะฮะจอดไว้ตรงนี้แหละนะฮะไม่เอาไปไหนหรือว่าเอาไปทำลายนั่นเองนะและหลังจากนั้นรถเข็นก็จอดอยู่ตรงนี้ตลอดกาลเลยนะฮะและลูกสาวของแกเวลาว่างของเธอนะหรือว่าวันไหนที่เธอว่างนะเธอก็จะมานั่งอยู่ใกล้ๆกับรถเข็นตรงนี้แหละเพื่อจะระลึกถึงพ่อของเธอหรือว่าจินตนาการนะว่ากำลังนั่งคุยอยู่กับพ่อของเธอนั่นเองนะแล้วก็ถ้าตกดึกเนาะตามที่ผมบอกนะฮะเราก็อาจจะได้พบวิญญาณของชายแก่ยังสถานที่นั้นก็เป็นได้นะฮะเดี๋ยวเราลองมาล่าท้าผีดูนะฮะว่าตอนกลางคืนเราจะสามารถพบวิญญาณของชายแก่นั่นได้หรือไม่นั่นเองนะฮะ และตอนนี้ครับก็เป็นเวลาประมาณสัก ตีสองครึ่งนะ ตีสองสี่สิบนะฮะเดี๋ยวเราลองมาล่าท้าผีดูนะว่าเราจะสามารถ